ครับคลิปนี้มาลงกล้องส่องพระกันนะครับวันนี้มาพบกันกับวัตถุมงคล นี่ครับ คือเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกอันนี้เป็นเนื้อเงินเลยนะ เหรียญห่วงเชื่อมรวยมหาเศรษฐีนะครับปี57ทันหลวงพ่ออันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับโอ้สร้างน้อยมาก แค่500กว่าเหรียญนะครับผม มีซีลเดิมมาเดี๋ยวแกะซีลเลยนะครับผมมาลงกล้องส่องพระกัน อันนี้แท้ดูง่ายครับผมรุ่นนี้ยังไม่ได้มีเก๊ออกมานะครับผมแต่เราก็มาดูกันไว้เป็นวัคซีนนะครับผมป้องกันไว้เผื่อมีเก๊ออกมาเนาะ โอเคครับ ดูด้านหน้าด้านหลัง สวยงาม ที่ยังไม่มีเก๊นี่คือ เหรียญค่อนข้างจะมีรายละเอียดนะเยอะ พวกทำพระเก๊มันก็เลยยังไม่ได้ทำเก๊ออกมา แม้ว่าเลขนี้นะครับไปตรงกับ เจ้าของใหม่นะครับผมก็ไม่ต้องตกใจนะถือกันร่วมเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกันนะครับ มาลงกล้องเลยนะครับผม นี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับห่วงเชื่อมนะครับ ดูรายละเอียดนะครับ โอ้โห เนื้อเงินนี่ เป็นโลหะที่อ่อน พอปั๊มเป็นเหรียญออกมารายละเอียดค่อนข้างจะคมชัดมากๆนะครับผม โอ้ใบหน้าใบตาหลวงพ่อนะครับผมเหรียญนี้ถือว่าสวยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ แอดไลน์มาได้นะครับผม แบ่งให้บูชานะครับผมถ้ายังอยู่นะ นี่จะต่อโค้ดด้านนี้ดูโค้ดไปเลยในตัวเลยก็ได้ครับ เนื้อเงินจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยครับผมเป็นโค้ดหยดน้ำข้างในเป็นยันอุนะครับคมชัดลึก พื้นเหรียญนี่ก็ การแกะบล็อก จะแกะบล็อกเป็นเส้นเสี้ยนเลยนะครับผมนะครับดูรายละเอียดเนี่ยโอ้โห ใบหน้าใบตานะครับผม มิน่าเก๊ถึงยังทำออกมาไม่ได้ เพราะว่า ค่อนข้างจะ รายละเอียดเยอะ สวยงามนะครับผม เนี่ย แล้วก็มีโค้ดตรงนี่ภาษาจีนนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าอ่านว่าอะไรนะ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ รายละเอียดเยอะ โอเคครับมาดูด้านหลังกันบ้างเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับ ไล่ดูตั้งแต่หูเลยนะโอเค การแกะบล็อก คมชัดมากนะครับ นี่ ขอบลงขอบเหรียญเป็นสัน คมชัดลึก พื้นเหรียญรุ่นนี้ แกะบล็อก รายละเอียดจะเป็นเส้นเฟี้ยนดูยันเนี่ยครับผมเลขยันอักขระเนี่ยครับ คมชัดลึกมากๆนะครับ นี่อันนี้เลขครับผมกรอกเป็นเลขไทยฟอนต์เลขจะเป็นแบบนี้นะครับ เลขไทย คมชัดลักษณะเป็นแบบนี้เด้อ เนี่ยครับ โอเคครับมาดูด้านข้างกันบ้างขอบข้างเนาะดูตาเปล่า ลงกล้องกัน ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับดูอีกข้างหนึ่งเนาะ นะครับ เรียบร้อยสวยงามครับผม ถ้ามาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ก็แท้ดูง่ายเลยนะครับผม อันนี้กล่องเดิมจัดเลยอะนะมีหมายเลขเดิมๆนะครับผมกำกับ บอกเนื้อเนี่ย 5.2 นี่คือบอกรายการนะอันนี้เป็น number นะครับผม เนี่ยแท้ๆมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะ มันจะทำให้ดูง่าย โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีนะครับผม